แช่ในน้ำเดือดนะคะ ยี่สิบ นาทีล้างซาวจนหมดเมือก แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เกินข้าวมานิดนึง เหยาะเกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนิดนึง อันนี้เพื่อนคนลาวบอกเคล็ดลับมานะคะ แล้วก็ภาชนะที่ใช้นะคะ เป็นภาชนะอันนี้เป็น พลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกที่ทนไฟแล้วก็ใส่ไมโครเวฟได้นะคะ เป็น พี บี เอ free นะคะ แล้วก็มีฝาปิดนี่ เอาใส่ไมโครเวฟ สิบ นาทีค่ะ รวดเดียวเลยไม่มีการคนนะคะ ไฟสูงสุดตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งพัน วัตต์ได้นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ก็เอาออกมาได้ เดี๋ยวเราจะทำการคุ้ยข้าว นี่ พอดีเป๊ะนะคะ น้ำเนี่ยใส่บางครั้งก็ใส่มากกว่านี้ บางครั้งก็ใส่น้อยกว่านี้ แต่แปลกตรงที่ มันนั่นนั่นหมดเลยค่ะ แห้งหมดเลยนะ ดูเม็ดข้าว นี่ ไม่เละไม่แฉะนะคะ พอดีเป๊ะ